สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนามาพบกันในวันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ติดตามอัปเดตข่าวสารของสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังมีข่าวมาฝากโดยเฉพาะเรื่องราวของเนย์มาร์เมื่อวานนี้มี รองบรรณาธิการของมุนโดเดปอร์ติโบนะครับเขาออกมาเปิดเผยนะเรื่องราวความลับนะครับเกี่ยวกับคำสัญญาระหว่างโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรบาร์เซโลนากับเนย์มาร์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเอามาฝากทุกๆท่านนะมันทำให้เราเนี่ยได้ทราบว่าทำไม เหมือนบาโตเมลจะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ได้เนย์มาร์กลับมาร่วมทีมเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ใครที่สนใจร่วมสนุกนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะใน description แปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเข่าปวดเอวนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บผลิตด้วยสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ติดต่อช่องทางสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ต่อ สาม นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะอ่ะมาดูข่าวของเราในวันนี้ดีกว่านะครับหน้าหนึ่งของสปอร์ตมาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ประเด็นไม่ค่อยมีก็ต้องขุดคุยเอาเรื่องของเนย์มาร์ที่คนสนใจมากที่สุดนี่แหละเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสปอร์ตขึ้นหน้าหนึ่งนะในหนังสือพิมพ์ของเช้าวันนี้บอกว่าเนย์มาร์นะเตรียมนะครับที่จะย้ายกลับสู่บาร์เซโลนาหลังจากที่ทาง เปแอสเช เนี่ยนะเปิดโอกาสในการพูดคุยเป็นครั้งแรก นะครับเปิดโอกาสให้บาร์เซโลนาเนี่ยพูดคุยด้วยเป็นครั้งแรกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำการปฏิเสธมาตลอดนะครับว่าจะไม่ขอพูดคุยเกี่ยวกับดีลนี้เนื่องจากสถานการณ์ COVID สิบเก้า แต่ตอนนี้สปอร์ตยืนยันว่า เปแอสเช เนี่ย ยอมรับโทรศัพท์แล้ว <laughs> นะครับตอนนี้ต้องใช้วิธีการโทรศัพท์เอาเพราะว่าบินไปหาไม่ได้บินไปเจรจาไม่ได้นะครับใช้วิธีแบบโทร video conference นะคนที่รับหน้าที่ตอนนี้อยู่ก็คือเอริกอาบิดาวนะครับออสการ์กราวรามอนปาเนสพวกบรรดาผู้อำนวยการของสโมสรนะที่รับหน้าที่นะครับเป็นคนเจรจาผ่านทางโทรศัพท์อยู่นะครับก็ทีนี้เมื่อวานครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้เฟร์นันโดโปโลครับคนนี้เป็นรองบรรณาธิการฝ่ายข่าวของมุนโดเดปอร์ติโบก็ ออกมาเปิดเผยนะครับถึงเรื่องราวความลับนะเกี่ยวกับการพูดคุยกันระหว่างโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรบาร์เซโลนากับเนย์มาร์นะครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วกันยายนปี สองพันสิบเก้า นะครับโปโลบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เนย์มาร์ซีเนียร์คุณพ่อของเนย์มาร์ครับได้นัดเจอกับบาโตเมลนะที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในบาร์เซโลนาตอนนั้นน่ะจริงๆจุดประสงค์หลักนะครับที่ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันก็คือเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับที่ฝั่งเนย์มาร์ฟ้องร้องขอเรียกเงินค่าจงรักภักดีจำนวน ยี่สิบหก ล้านยูโร นะจากสโมสรบาร์เซโลนานะครับคุณพ่อของเนย์มาร์ก็เป็นตัวแทนเจรจาใครที่ตามเพจผมตลอดเนี่ยผมตอนนั้นช่วงนั้นผมจะอัปเดตนะครับบอกว่าโอ้คุณพ่อเดินทางมาถึงแล้วเครื่องบินบาโตเมลไปพูดคุยนู่นนี่นั่นแต่มันไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเขาคุยอะไรกันแต่วันนี้เฟร์นันโดโปโลออกมาเปิดเผยนะพอนัดเจอกันที่โรงแรมแล้วนะครับฝั่งคุณพ่อกับฝั่งบาโตเมลก็มีการทำสัญญากันตอนนั้นฝั่งพ่อเนย์มาร์นะครับยื่น เอ่อเหมือนกับยื่นข้อกำหนดให้บาโตเมล บอกว่า คุณต้อง นะเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อยืนยันว่าคุณน่ะจะดึงเอาลูกชายของผมเนี่ยกลับมาร่วมทีมบาร์เซโลนาแล้วถ้าเกิดว่าคุณยอมรับเงื่อนไขตรงนี้เราจะยุติการฟ้องร้องนะครับเราจะ ถอนฟ้องต่อศาลทันทีนะที่เราฟ้องร้องคุณเนี่ยไม่ว่าจะคดีอะไรก็แล้วแต่เราจะถอนฟ้องคุณทันทีแต่คุณต้องเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเซ็นมาเลยว่าซัมเมอร์ปีนี้ปีนี้ปีนี้คุณจะทำการดึงเนย์มาร์กลับมาร่วมทีมนะแต่ปรากฏว่าบาโตเมลปฏิเสธครับ บาโตเมลปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญา ดังกล่าวกับพ่อของเนย์มาร์เพราะอะไรบาโตเมลมีเหตุผลนะครับเนื่องจากเขาไม่สามารถเซ็นสัญญาตัวนั้นได้เพราะถ้าเกิดว่าบาโตเมลเซ็นสัญญารับปากกับคุณพ่อของเนย์มาร์ว่าจะดึงลูกชายกลับมาร่วมทีมเนี่ยมันจะเป็นช่องโหว่ครับที่ทำให้ เปแอสเช เนี่ยโจมตีได้ เปแอสเช อาจจะใช้หลักฐานตรงจุดนี้นะครับเพื่อยื่นฟ้องร้องบาร์เซโลนาต่อทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า นะบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยมาเจรจาลับหลังกับนักเตะเป็นเหตุการณ์ที่บาร์ซ่า เจอมาหลายครั้งนะครับยกตัวอย่างกรณีของอองตวนกรีซมันน์นั่นก็โดนแอตมาดริดฟ้องร้องเหมือนกัน นะครับบาโตเมลก็เลยปฏิเสธบอกว่าขอไม่เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะแต่รับปากเปล่านะครับบาโตเมลรับปากเปล่าบอกว่า เราไม่เซ็น สัญญาแต่เราขอยืนยันว่าบาร์ซ่าจะ ทำการดึงเนย์มาร์มาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นในซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า หรือซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ อย่างแน่นอน นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามจะดึงมากลับมาร่วมทีมให้ได้อย่างแน่นอนเป็นการรับปากเปล่าไม่ขอเซ็นเป็นสัญญา นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดน เปแอสเช เล่นงานเอาได้ นะทีนี้พอบาโตเมลรับปากแบบนั้นนะครับทางเฟร์นันโดโปโลเล่าต่อบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยคนที่รับหน้าที่ในการเจรจาคือบินไปคุยกับนาเซอร์อัลเคเรฟีประธาน สโมสร เปแอสเช นะครับก็คือออสการ์กราวผู้อำนวยการกีฬานะคาเบียบอดาสแล้วก็เอริกอาบิดาวซึ่งตอนนั้นเนี่ยรับหน้าที่เป็นเลขาฝ่ายเทคนิคทั้งหมดเนี้ยก็บินนะครับไปสู่ฝรั่งเศสเพื่อพูดคุย กับ อัลเคเรฟีนะครับสำหรับการดึงเนย์มาร์กลับมาในช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า ซึ่งยอมรับตามตรงว่าตอนนั้นเนี่ย บาร์ซ่าเข้าใกล้กับการเซ็นสัญญาเนย์มาร์มากๆเลยนะครับอย่างที่รองประธานสโมสรบอกเอาไว้นะคาโดเนอร์นะครับคาโดเนอร์เป็นประธานสโมสรที่ล่าสุดเพิ่งติดโควิดเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าโหตอนนั้นเนี่ยบาร์ซ่าใกล้ที่จะได้ลายเซ็นเนย์มาร์แล้วนะแต่สุดท้าย เปแอสเช ปฏิเสธเงื่อนไขทำไม เปแอสเช ถึงปฏิเสธเงื่อนไขบาร์ซ่ายื่นข้อเสนอนะครับ นะดูตรงย่อหน้านี้นะครับ นี่ บาร์ซ่ายื่นข้อเสนออีวานดาคิติชบวกกับชองแกลโตดิโบ นะ แล้วก็ให้ยืมใช้งานอุสมานเดมเบเล่พร้อมกับเงินสดอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรราคิติชกับโตดิโบเนี่ยให้เป็นการถาวรเลยเอาไปใช้งานเลยบวกกับเงินอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรแต่ว่าเดมเบเล่เนี่ยจะให้แค่ยืมตัวเท่านั้นปรากฏว่าฝั่งเปแอสเชไม่พอใจข้อเสนอนี้เปแอสเชบอกว่าไม่เอาราคิติช ไม่เอาโตดิโบขอเป็นเดมเบเล่บวกกับเงินหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโร นะขอเป็นแบบเซ็นสัญญาถาวรกับเดมเบเล่บวกกับเงินอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโร บาร์ซ่ามองว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยโอ้โหมัน มันสูญเสียเยอะจนเกินไปนะครับมันขาดทุนเยอะจนเกินไปเพราะว่ามูลค่าของเดมเบเล่เนี่ยเอาจริงๆต่อให้เจ็บต่อให้ป่วยหนักขนาดไหนเนี่ยก็ยังอยู่ที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับดังนั้นบวกกับเงินสดอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรรวมเป็นสองร้อยสามสิบล้านยูโรซึ่งบาร์ซ่ามองว่ามันสูงกว่ามูลค่าค่าตัวของเนย์มาร์ก็เลยปฏิเสธไปทำให้ซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า นะครับดีลทุกอย่างเนี่ยล้มเหลวหมดเลย นะดีลทุกอย่างล้มเหลวหมดเลยแต่ด้วยการที่บาโตเมลไปพูดรับปากกับคุณพ่อของเนย์มาร์เอาไว้ว่าจะดึงมาไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า ถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ มันก็เลยทำให้ซัมเมอร์ปีนี้ นะครับบาโตเมลต้องพยายามอีกครั้งหนึ่งในการเซ็นสัญญากับเนย์มาร์ไม่อย่างนั้นจะเป็นการผิดคำพูดกับคุณพ่อของเนย์มาร์ นะครับเราก็เลยได้เห็นข่าวออกมาตลอดว่าทำไมบาร์ซ่าถึงต้องแบบทำทุกวิถีทางเลยต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นเพื่อที่จะให้ได้ลายเซ็นของเนย์มาร์นะครับ เอ่อเฟร์นันโดโปโลเล่าต่อเขาบอกว่า ในซัมเมอร์ปีก่อนเนี่ย นะจากการที่บาร์เซโลนาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับ เป แอส เช ได้มันทำให้เรอัลมาดริดนะครับเข้ามา เจรจากับตัวของเนย์มาร์จริงๆนะเขาบอกว่าเรอัลมาดริดโดยฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเนี่ยเข้ามาเจรจากับฝั่งของเนย์มาร์แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอยื่นค่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นให้นะครับแต่ด้วยการที่บาโตเมลอ่ะไปบอกพ่อเอาไว้ว่าเฮ้ยอย่าไปรับข้อเสนอจากทีมอื่นนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะเซ็นสัญญากับลูกชายของคุณมันทำให้ฝั่งของเนย์มาร์เนี่ยปฏิเสธนะครับข้อเสนอจากฝั่งเรอัลมาดริด ไม่อย่างนั้นเนี่ยตามแหล่งข่าวบอกว่า เนย์มาร์อาจจะย้ายไปอยู่กับมาดริดแล้วตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ปีก่อนก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าบาโตเมลไม่ไปรับปากกับคุณพ่อเอาไว้แบบนั้น นะครับด้วยเหตุนี้แหละครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นสาเหตุที่ทำไมบาร์ซ่าถึงต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เซ็นสัญญากับเนย์มาร์ในช่วงซัมเมอร์ นะครับทุกอย่างโอ้โหซับซ้อนนะแต่ว่า detail ค่อนข้างละเอียดมากๆสำหรับเฟร์นันโดโปโล นะครับทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงต่อกัน นะก็รอติดตามข่าวนี้ดูนะครับอย่างที่สปอร์ตบอกว่าถ้าเปเชเขายอมเจรจาด้วยแล้วเนี่ย นะก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมฝ่ายซื้อขายของบาร์ซ่าจะทำได้ดีขนาดไหนและมันประกอบกับในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยมันมีเรื่องของผลกระทบจาก COVID19 เข้ามาพอดีนะครับมันก็เลยทำให้สื่อเนี่ยมั่นใจว่าค่าตัวของเนย์มาร์จะต้องถูกลงอย่างแน่นอน นะครับมันจะไม่ไม่ได้แบบระดับสองร้อยล้านยูโรเหมือนกับซัมเมอร์ปีก่อนแล้วนะครับจะต้องถูกลงนะ มีบทสัมภาษณ์ของเกต้าเบลเด้ครับเป็นปีกซ้ายของโมนาโกนะครับ คนนี้เนี่ยเคยเป็นอดีต นักเตะเยาวชนจากศูนย์ฝึกลามาเซียนะครับเคยอยู่กับบาร์ซ่ามาก่อนตอนสมัยเป็นดาวรุ่งนะทีนี้อ้าวทำไมถึงต้องรายงานข่าวนี้เขาออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับในตัวของเนย์มาร์นะครับเนื่องจากอยู่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะก็เล่นกับโมนาโกเคยเจอกับเนย์มาร์อยู่แล้วเคยประชันฝีเท้ากันมามาก่อนนะครับเกต้าเบลเด้ให้สัมภาษณ์ถึง เนย์มาร์เอาไว้เขาบอกว่าผมเนี่ยรู้จักเนย์มาร์เป็นอย่างดีเลยไม่ต้องสงสัยว่าเนย์มาร์เนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มี พรสวรรค์ที่เหลือเชื่อ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมเนี่ยเรียนรู้มากที่สุดในสนามเลย เอ็มบัปเป้เนี่ยก็เก่งนะ แต่ว่ายังเด็ก เขามีความเร็วมีการเปลี่ยนจังหวะนะครับ แล้วก็ลูกบอลที่เท้าของเขาเนี่ย นะไม่สามารถมีใครแย่งไปง่ายๆ แต่มันก็แตกต่างกับเนย์มาร์ เนย์มาร์เนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงนะครับ สามารถย้ายไปเล่นให้กับทีมใดก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วเกต้าบาลเด้เขาก็พูดเอาไว้ประโยคหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าผมเป็นประธานสโมสรของบาร์ซ่าเนี่ย ผมจะเซ็นสัญญาดึงเนย์มาร์กลับไปพรุ่งนี้เลย <laughs> นะครับ เขาพูดเอาไว้แบบนี้นะครับเป็นประธานสโมสรบาร์ซ่าเขาจะดึงเนย์มาร์กลับไปร่วมทีมในวันพรุ่งนี้เลย เหมือนกับก็เป็นการเชียร์เชียร์แหละว่าอยากจะให้บาร์ซ่าเอาเนย์มาร์กลับไปจริงๆนะครับนอกเหนือจากนั้นเกต้าบาลเด้ก็พูดถึงประสบการณ์กับศูนย์ฝึกลามาเซีย พูดถึงความทรงจำต่างๆ เขาบอกว่าผมเนี่ยมีความทรงจำที่ดีมากๆนะ ผมเนี่ยเริ่มกับ ศูนย์ฝึกลามาเซียตั้งแต่เก้าขวบนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่อยู่กับ ลามาเซียเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลย ผมเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณศูนย์ฝึกลามาเซียมากๆ เพราะถ้าไม่มี ช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คงไม่มีผมในเวลานี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ย ให้การศึกษาคุณนะช่วยคุณเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วก็ช่วยคุณเป็นนักเตะที่สามารถเล่นให้กับทีมใดก็ได้ นะครับ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเกตาเบลเด นะเมื่อวานนี้เขาให้สัมภาษณ์กับรายการของช่องเอลชิลิงกิโตนะครับสื่อของสเปน นี่ก็ออกมาเชียร์เนย์มาร์นั่นแหละนะบอกว่าเฮ้ยไปบาร์ซ่าเธอนะเนบาร์ซ่าเซ็นเนย์มาร์กลับไปร่วมทีมเธอ นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อนะครับเรื่องราวของเนย์มาร์นะครับว่าจะ เป็นยังไงตอนนี้ถ้าถามว่าบาร์ซ่าจะใช้วิธี แบบไหนในการเซ็นสัญญากับทั้งเนย์มาร์กับทั้งเลาตาโร่ มาร์ติเนสทั้งสองคนมาร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์เดียวเนี่ยถามผมผมก็ยัง ยังแบบนึกไม่ออกอ่ะยังยังตอบไม่ได้อย่างเต็มปากว่าว่าเขาจะใช้วิธีไหนแต่ผมเชื่อว่า ทางต่อให้แบบล้มเหลวขนาดไหนแต่ว่าบอร์ดบริหารชุดนี้มันก็ยังพยายามทำงานอย่างอย่างเต็มที่ นะครับผมก็ก็เชื่อแบบนั้นนะ ดังนั้นเดี๋ยวติดตามดูกันต่อนะครับมาดูเรื่องต่อมายังคงพัวพันเกี่ยวกับนักเตะของ เปแอสเช นะครับวันนี้สปอร์ตโดยหลุยส์มิเกลซานครับรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเริ่มต้นเจรจากับเลแวงคูซาวา นะครับ แบ็กซ้ายของ เปแอสเช แล้วนะครับเริ่มต้นเจรจากับฝั่งตัวแทนแล้วคูซาว่าเพิ่งเปลี่ยนเอเย่นมาใช้งานเกียร์จูรับเชียนครับเอเย่นคนเดียวกับฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วก็เนโต้ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับบาร์ซ่านะครับทีเนี้ยนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับเปเชไม่เสียค่าตัวนะครับบอกก่อนว่าเป็นฟรีเอเย่นไม่มีค่าตัวหมดสัญญานะครับเซ็นฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์สักยูโรเดียวนะครับบาร์ซ่าก็มองไว้ให้เป็นหนึ่งในทางเลือก นะเขาบอกว่า จริงๆแล้วบาร์ซ่าเนี่ยเคยให้ความสนใจคูซาว่านะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะตอนนั้นเนี่ยเคยพยายามจะเซ็นสัญญากับ กับคูซาว่ามาแล้วตอนปี สองพันสิบหก แต่ว่าตัวนักเตะเนี่ยปฏิเสธนะครับ ไม่อยากย้ายบาร์ซ่าก็เลยจำเป็นจะต้องไปเซ็นกับลูก้าดินส์มาแทน นะครับสุดท้ายลูก้าดินก็ต้องย้ายไปเอเวอร์ตันนะครับต้องเซ็นสัญญามาแทนนะแต่ว่าครั้งนี้มันมันประสบช่องแล้วเพราะว่านักเตะจะหมดสัญญานะครับเซ็นฟรีแล้วก็ค่าเหนื่อยไม่แพงนะครับคูซาว่ารับค่าเหนื่อยอยู่กับเปเชแค่สามล้านยูโรต่อปีเท่านั้นเองนะครับสามล้านยูโรต่อปีถูกมากนะเดี๋ยวผมลองเอ่อหารเป็นเป็นสัปเป็นสัปดาห์ดูนะครับสามล้านยูโร นะคิดออกมาสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ก็ตัวเลขจะตกอยู่ที่ โอ้สัปดาห์ละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับสัปดาห์ละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ยูโรซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ถูกมากๆถ้าเทียบกับเพดานค่าเหนื่อยของบาร์ซ่านะครับดังนั้นเรื่องค่าเหนื่อยตัดปัญหานะไม่ใช่ปัญหาสำหรับบาร์ซ่าสามารถจ่ายได้อย่างไร้ไร้ไร้กังวลเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแต่มิเกลซานบอกว่าบาร์ซ่าจะ เซ็นสัญญากับ คูซาว่าก็ต่อเมื่อนะครับ ปล่อยตัว จูเนียร์ฟีโป้ออกไปได้แล้วนะซึ่ง สำหรับจูเนียร์ฟีโป้เนี่ย นะครับตอนนี้มีทีมที่ให้ความสนใจอยู่เดี๋ยวขอปิดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับจูเนียร์ฟีโป้เนี่ยได้รับความสนใจจากนาโปลี นะครับได้รับความสนใจจากนาโปลีที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับนักเตะ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอยากจะเซ็นสัญญากับนักเตะเพื่อดึงไปร่วม นะ นี่ครับรายงานจากสปอร์ตนะนาโปลี want to sign Junior Firpo นะครับต้องการดึงไปร่วมทีมบาร์เซโลนาตั้งค่าตัวเอาไว้ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับซื้อมาจากเรอัลเบติส สิบแปด ล้านยูโรแล้วก็ตั้งค่าตัวไว้ ยี่สิบ ล้านยูโรนั่นหมายความว่าจะไม่ขายขาดทุนนะครับ จะไม่ขายขาดทุนมีนาโปลีแล้วเขาบอกว่าจริงๆมีอีกหลายทีมเลยนะที่ผมอ่านเจอเนี่ย อะโตริโน นะครับเอ่อ เอซีมิลานพวกนี้หลายทีมเลยที่ให้ความสนใจในตัวของจูเนียร์ฟีโป้อยู่หนึ่งในนั้นเนี่ยคือ เซบีย่าอ่ะไม่ใช่นะครับขออภัย คือจะต้องปล่อยจูเนียร์ฟีโป้ออกไปให้ได้ก่อนบาร์ซ่าถึงจะเอาเลแวงคูซาว่าแต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่มีทีมไหนตอบรับข้อเสนอในราคาค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรของจูเนียร์ฟีโป้บาร์ซ่าก็จะไม่เซ็นสัญญากับคูซาว่านะครับขึ้นอยู่กับว่าจะปล่อยฟีโป้ได้หรือเปล่านะ โดยทางเอเย่นของคูซาว่าเนี่ยแจ้งกับบาร์ซ่านะครับบอกกับบาร์ซ่าว่าคุณอย่าใช้เวลาตัดสินใจนานนะเพราะว่านักเตะในความดูแลของเราเนี่ยได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลทั้งนาโปลีนะครับรวมไปถึงเซบีย่า นะที่ก็แอบแอบติดต่อคูซาว่าอยู่เหมือนกันคือถ้าบาร์ซ่าใช้เวลาในการเจรจานานเนี่ย นะครับ อาจจะไม่ทันการนะเพราะว่านักเตะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเซ็นฟรีนะครับแล้วก็มีประสบการณ์สูงในเวทียุโรปมาแล้วมันก็ถือว่าเป็น ตัวเลือกที่ ที่หลายๆทีมเขาก็อยากจะได้ไปร่วมทีมมันไม่เสียค่าตัวอะไรนะครับบาร์ซ่าต้องรีบตัดสินใจแล้วก็ต้องรีบเคลียร์ในดีลของจูเนียร์ฟีโป้ให้ได้ว่าคุณจะเอายังไงจะขายหรือไม่ขาย นะครับซึ่งสำหรับผมถ้าปล่อยฟีโป้ไปจริงๆเนี่ยมันก็น่าเสียดายนะ คือทำไมแบบ คือผมจะบอกว่าอย่างเงี้ยหลายคนแบบด่าบอร์ดซึ่งผมจะบอกว่า มันเป็นแบบรายงานจากสื่อซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าไอ้ทุกอย่างที่สื่อเขียนเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเลยก็ได้สโมสรอาจจะแบบไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัว ฟีโป้ออกจากทีมเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า มันก็เป็นตามเรื่องราวที่สื่อเขาเอามาพูดถึงนะก็อย่าเพิ่งแบบไปด่าบอร์ดนะครับว่าโอ้ยนักเตะปีเดียวจะขายแล้วเหรอแล้วอนาคตใครจะย้ายมานะครับก็ใจเย็นๆกันก่อนเดี๋ยวรอทิศทางของสื่ออีกนิดนึงก่อนนะครับรอให้มันมั่นใจก่อนแล้วเราค่อยแบบ ด่าอย่างเต็มที่ <laughs> นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวติดตามดูนะสำหรับคูซาว่าเนี่ย สื่อบอกว่าแม้จะเป็นแบ็กซ้ายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เคยเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กมาก่อนเล่นเป็นเซนเตอร์ มาก่อนนะครับคือถ้ามาบาซ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเบียดตำแหน่งแบ็กซ้ายจากจอร์ดี้อัลบาไม่ได้เนี่ยอนาคตถ้าฉุกเฉินจริงๆอาจจะได้เล่นเป็นเซนเตอร์นะครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของ ยูเอฟ่า Champions League ละกัน นะครับก็มีบทสัมภาษณ์จากอเล็กซานเดอร์เซเฟรินครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่า ยูเอฟ่า เขาบอกว่า ยูฟ่าและยูโรปาลีกเนี่ย จะต้องจบภายในวันที่สามสิงหาคมนะครับสามสิงหาคม นะตอนนี้เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาภายในสี่เดือนนี้จะต้องจบให้ได้คือถ้าวันที่สามสิงหาคมแล้วยังไม่สามารถกลับมาเตะกันได้ตามปกติอาจจะต้องยกเลิกไปเลยนะครับทีนี้บาร์ซ่าเนี่ยยังคงอยู่ในเส้นทางนะการลุ้นแชมป์นะครับเขาบอกว่า รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วก็รอบรองชนะเลิศเนี่ยอาจจะต้องเตะแบบนัดเดียวแล้วอาจจะต้องใช้แบบสนามกลางในการแข่งขันนะครับบาร์ซ่าเนี่ยเหลือ เหลือเกมกับนาโปลีอีกหนึ่งนัดในเลกที่สองนะครับก็จะเป็นจะต้องเตะให้จบก่อนถ้ากลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็รอบแปดทีมเตะนัดเดียวสนามกลางนะครับไม่ต้องเตะแบบเย่าเยือนแล้วไม่รู้ว่าจะดีใจไหมเพราะว่าเราเคยเห็นบาร์ซ่าล้มเหลวกับการเล่นแบบทีมเยือนมาแต่อันเนี้ยเล่นสนามกลางมันก็ไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบมากน้อยขนาดไหน นะครับก็ต้องเดี๋ยวติดตามดูกันต่อ นะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียแล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ไปด้วยนะครับใครที่ไม่ได้ออกไปไหนก็เข้ามารับฟังข่าวสารในแต่ละวันกันได้นะครับผมก็อัพคลิปนะโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะอัพช้านิดนึงเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับก็ขอตื่นสายหน่อยนะแต่ว่าวันธรรมดาเราก็จะเจอกันช่วงเวลา สิบโมงอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีทุกท่านครับผม